สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะครับก็จะมาในส่วนของวิดีโอในเรื่องของงาน Drafting กันบ้างนะครับ เอาใจสาย แคด กันบ้างนะฮะก็ วันนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องการทำ Detail View นะครับ โดยปกตินะครับ Detail View ของ เอ็น เอ็กซ์ เนี่ยนะครับก็มีอยู่แค่คำสั่งเดียวนะฮะ Detail View นะครับก็สามารถเลือกได้ สอง รูปแบบก็คือในรูปแบบของ Circular หรือแบบ Rectangle นะครับก็คือแบบ นะฮะสมมุติว่า อ่า Detail View ทรงกลมนะครับ ผมก็จะได้ในลักษณะนี้นะฮะ แต่คราวนี้นะครับบางครั้งเนี่ยนะครับเราต้องการที่จะเป็นสี่เหลี่ยมในแนวเอียงนะครับ โดยปกติถ้าเกิดเป็น rectangle เนี่ยก็คือได้ ในรูปแบบสี่เหลี่ยมในแนวนะฮะแนวนอนเท่านั้นนะครับ สี่เหลี่ยมในแนวนอนเท่านั้น อ่า คราวนี้นะครับถ้าเกิดเราต้องการจะแหวกแนวนะครับแหวกแนวในที่นี้ของผมก็คือนะฮะ สมมุติว่ากรอบของผมเนี่ยนะครับเป็นรูปนะฮะ ในรูปแบบของที่เป็นห้าเหลี่ยม นะครับหรือรูปทรง curve เส้น spline อะไรก็แล้วแต่เนาะ นะครับผมก็นะครับไป นะครับเลือกที่ view นะครับตรงนะฮะ Part Navigator นะครับตรง Part Navigator เนาะนะครับผมเลือกนะครับ view ที่ผมต้องการนะครับแล้วก็ผมคลิกขวา นะครับเลือก Active Sketch นะครับ เลือก Active Sketch นะฮะ อ่านะครับ Active Sketch ปุ๊บนะครับตรงนี้นะครับจะมีวงเล็บคำว่า Active ละนะครับ อ่านั่นหมายความว่าเราเขียน Sketch ไปก็จะติดไปกับวิวนี้ นะครับผมก็ใช้คำสั่ง Sketch นะครับผมใช้คำสั่งรูปนะฮะ หลายเหลี่ยมนะครับผมใช้รูปห้าเหลี่ยมนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะนะครับจริงๆก็แล้วแต่เราว่าจะเขียนเป็นเส้นแบบไหนขึ้นมานะครับรูปห้าเหลี่ยมของผมนะฮะก็ ประมาณนี้ นะครับก็คือผมตัดโชว์ตรงนี้นะครับแต่ว่ากรอบของผมเป็นห้าเหลี่ยม คราวนี้ผมสร้างเส้นเสร็จผม finish ไป นะครับบนเส้นตัวนี้นะครับผมก็เลือก edit object display นะครับ ปรับเส้นนะครับให้มันเหมาะสมกับการเป็นเส้น detail view นะครับผมก็เลือกเป็นนะครับในรูปแบบของเส้น phantom นะครับอ่าแบบนี้ โอเค step ต่อมานะครับผมก็ใช้คำสั่ง detail view นะฮะ เลือกมันนะฮะในรูปแบบของที่เป็น circular ธรรมดาเลย อ่าเดี๋ยวผมขอ reset ก่อนนะครับจะได้ใช้ค่า default เลย นะครับผมตั้งค่านะครับในส่วนของตัว label ตรงนี้เป็น none นะครับก็คือไม่ต้องมีกรอบนะครับโชว์ขึ้นมาเลย นะครับผมตัดให้มันใหญ่ฝ่าหกเหลี่ยมของผมสักนิดหนึ่ง นะครับผมเลือกมาวาง พอผมเลือกวางเสร็จปุ๊บนะครับเราจะเห็นว่ากรอบของผมเนี่ยนะครับเป็นกรอบทรงกลมนะฮะคราวนี้ไอ้กรอบทรงกลมของผมเนี่ยผมอยากจะฟิตนะครับให้เข้ากับกรอบหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับ ผมก็คลิกขวาบนกรอบ border นะครับไปที่ boundary นะครับ จริงๆคำสั่งนี้นะครับสามารถใช้กับพวกวิวได้ทุกวิวเลยนะฮะ ผมนะครับเลือกในรูปแบบของที่เป็นนะครับ Break line นะครับ break line เนี่ยก็คือผมเลือกเส้นที่ต้องการจะนะครับให้โชว์นะครับภายในเส้น loop ที่ผมเลือกเท่านั้นนะครับ ผมเลือกห้าเส้นรอบนี้ นะครับ แล้วผมก็โอเค นะครับวิวของผมจะโชว์แค่ในกรอบรูปตัวนี้ นะครับ นั่นหมายความว่าเราก็มาใส่ตัว label เนาะนะครับ ว่าตรงนี้เป็น detail อ่า detail C นะครับ detail C นะครับ ตรงนี้ก็จะได้กรอบ detail C และอาจจะเป็นรูปดาวนะครับ รูปอ่ารูปสี่เหลี่ยม หรือว่ารูปหลาย ๆ เหลี่ยมที่เราต้องการนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งใน Drafting ของ NX นะครับ